สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝรั่งฝั่งโขงคนหนองคาย อำเภอโพนพิสัย วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาหาหน่อไม้จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งกอไผ่ มีแต่กอไผ่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เฮาไปเบิ่งกันว่าหน่อไม้จะหลายบ่จ้า ที่ไอ้ย่างผ่านมา เห็นแล้วจ้า ไป มาไปเบิ่งนำกันจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไป หน่อไม้จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า หน่อไม้ หน่อไม้พุ้นน่ะ ป๊าด หน่อไม้ยักษ์ ป๊าด หน่อไม้ หน่อไม้ พุ้นน่ะ แม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้นะจ๊ะ พุ้นน่ะ เต็มซากลากอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้ บ่มีหนามเด้อจ้า ตรงนี้บ่มีหนาม
คือไม้สังไพรเมืองไทย
โอ้ หน่อไม้จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้เต็มเลย พูน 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 เข้าบ่ได้จ้า ล้อมฮั้วไว้ เบิ่ง พุ้นจ้า หน่อไม้ ตาสักลากอยู่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้ หน่อไม้ พุ้นน่ะ หน่อไม้ฝรั่งเศสเด้อจ้า เป็นตาสะออนนำบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ๋า ป่าไผ่จ้า ป่าไผ่ทั้งนั้นเลยจ้า พุ้นน่ะ ป่าไผ่จ้า โอ้ ปานภูเนาะ มีหน่อไม้บ่น่ะ บ่มี มีแต่หิน มีแต่ป่าไผ่อ้อมไปหมดเลยจ้ะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้ หน่อใหญ่แท้ใหญ่ว่าพุ้นน่ะ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้ หน่อไม้ยักษ์ <laughs> ป๊าด อยู่แถวบ้านหน่อน้อยๆ หนึ่งจ้า อยู่นี่หน่อแท้หน่อว่าพุ้นน่ะ อุโลโล หน่อไม้ยักษ์จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ตายตายตาย ไปเผาซุปคือสิแซ่บเนาะจ้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้จ้า หน่อไม้ หน่อไม้ พุ้นน่ะ ป๊าด งามแท้งามว่า พี่ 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 หน่อไม้จ้า พ่อแม่พี่น้อง หน่อไม้ หน่อไม้ นี่ โอ้โห จ้า นี่จ้า นี่จ้า ไม้ <laughs> พ่อแม่พี่น้องจ้าหน่อไม้ยักษ์หน่อไม้หน่อไม้ โอ้หลายแท้หลายว่าพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ นี่นะจ๊ะ พูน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  พูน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  ตาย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  พูน นี่จ้านี่จ้าหน่อไม้หน่อไม้ นี่นี่นี่ นี่ ปาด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 นี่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  นี่นี่ ปาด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  งามแท้งามว่าซะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้งามแท้งามว่าพุ่นน่ะ พุ่น ปาดหน่อไม้ยักษ์ หน่อไม้ยักษ์ เบิ่งหน่อไม้กับคน เกือบท่อคน พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปาด พุ่นน่ะ เปิดปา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 ดพ่อแม่พี่น้องจ๋าหน่อไม้ หน่อไม้ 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 โอ้ละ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 ตั้งซักลากแม่นหน่อไม้เบิดจ้าหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้พุ่นน่ะ
หน่อน้อยๆ
โอ้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พูน พูนพูนพูน พูนหน่อไม้ นี่นี่นี่ งามคักงามแน่พุ่นน่ะ โอ้โหสะอ่อนหน่อไม้จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเบิงเบิงกอไผ่เพิ่น เบิง เบิงกอไผ่ พุ่น
เกลี้ยง
เกี้ยงมินลินตั้งงามแท้งามว่ากอไผ่น่ะพุ่นน่ะ งามคัก พุ่นน่ะ ตายแต่หน่อไม้เอาโลดซักลากอยู่พุ่น พุ่น
เก่านี่เขามาตัด
พุ่น ผู้ติดปิดแม่นหน่อไม้เบิดพุ่นน่ะ นอนนี่เมื่อยนอนแอกแลกอยู่
หากของไผ่นี่
เขาเหยียบโอ้ยหักซ้ำ
หากของไผ่
เขาเหยียบ นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าหน่อไม้หน่อไม้นะจ้านี่ โอ้ย งามคักคุณน่ะ กำลังโพกับมีจ้าคุณน่ะ ตายตายตาย สะอ่อนหน่อไม้จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสะอ่อนหน่อไม้ สะอ่อนหน่อไม้แห้งเบิ่งกอไผ่เขาเบิ่ง คุณน่ะ กอไผ่เป็นประมาณนี้แหละจ้าหนอกระซักลากออกมา ก็หักเอาหักเอารถจะเอาง่ายๆ เอาง่ายๆบ่ได้ยากอย่างเลย อย่ามุดเข้าไป เห็นบ่ จะประมาณนี้เลยจ้ะ กอไผ่เฮา อันนี้บ่แม่นอยู่ใกล้บ้านเด้อจ้ะ อยู่ทุกเทื่อเก็บน่ะ เก็บใกล้บ้านจ้ะ ตรงนี้มาไกลแน่จ้ะ ตรงนี้มาไกลจะเป็นคนละไผ่จ้ะ ไผ่คนละไผ่ ไผ่คนละแบบจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ย่างเลาะกอไผ่พุ้น พุ้นน่ะ มีแต่กอไผ่ บรรยากาศกอไผ่บ้านเขาจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ้น พุ้นน่ะ มีหิน มีหม่องไอ้ให้คนนั่งเป็นกอไผ่เบิดจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า น้ำมูลนี่เป็นกอไผ่เบิดเลย พุ้น พุ้นน่ะ กอไผ่ทั้งนั้นจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเลาะกอไผ่กันจ้า พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้น หินก็สิมีวางไว้เป็นจุดๆ เป็นหม่องๆ ไปหลายๆ ทุกหม่องทุกที่เด้อจ้าเด้อ เด้อ พุ้นน่ะ ป่าหน่อไม้เฮาทั้งนั้นเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า เห็นหน่อไม้แล้วว่าซั่น
หน่อไม้ยักษ์ หน่อไม้ยักษ์
เบิ่งหน่อไม้ยักษ์ว่าซั่น เป็นจั่งใดหน่อไม้ยักษ์จ้า เบิ่ง บุภูเข้ามา บุก้อนหินเข้ามา ป๊าด ปะติโถ หน่อไม้ พุ้นน่ะ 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 น่ะ เห็นบ่นี่พ่อแม่พี่น้อง ป๊าด
แสดงว่าเขามาหัก
ป๊าด พ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้ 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 โอ้ ตาย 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 เข้าไปก่อน เข้าไปก่อน โอ้โห ดำเต็มซักลากอยู่พุ้นน่ะ พ่อมึงทางหลังพุ้นน่ะ
เออ แม่นขึ้นเต็มเลย
ป๊าด เบิ่ง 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 พ่อแม่พี่น้องจ๋า แม่นหน่อไม้หมดพุ้นน่ะ โอ้ย ตาย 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 พุ้นน่ะ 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 นอกกอกะปานนั่น ในกอกะปานนั่น พ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่ง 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 โอ้ ตาย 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 หน่อไม้ อุ้ย บ่โฟกัส
อยู่กอนั่น
หน่อไม้ พ่อแม่พี่น้องจ๋า พ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้ยักษ์พุ้นน่ะ หน่อไม้ยักษ์ หน่อไม้ยักษ์ ป๊าด กอนั่นน่ะ เห็นบ่จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นนำกันบ่น่ะ กอนั่นน่ะ เบิ่ง เบิ่ง พุ้นน่ะ หน่อไม้จ้า ปะติโท ปะติโท ปะติทัง เบิ่ง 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 หน่อไม้ยักษ์ หน่อไม้ยักษ์ พ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปเผาคือสิคักแท้น่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ป๊าด หน่อไม้ พุ้น พุ้นน่ะ ตั้งซากลากอยู่จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ตั้งซากลากอยู่พุ้นน่ะ ป๊าด โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ หน่อไม้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้ พุ้นน่ะ ป๊าด เต็มเลย พุ้นน่ะ โอ้ พ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้เหียงกระเดือกกระดอ พุ้นน่ะ พ่อมึงอยู่นำตีนเจ้าดำเสือกเลือกอยู่หั่นน่ะ ปัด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  กำลังขึ้นแตกเต็มเบิดเลย ก่อนนี้น่ะ แม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้ หน่อไม้ เบิ่งเบิ่ง หลายแท้หลายว่าพุ้นน่ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้ยักษ์พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตาย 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 พ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้ อู้ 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 ปัด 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 นี่ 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 กำลังขึ้นซ้ำนี่ก็หลายจ้ะ แม่พี่น้องจ๋า เบิ่ง พุ้น มีแต่หน่อไม้จ้ะ พุ้น พุ้น หน่อไม้ทั้งนั้นเลย นี่ หน่อไม้จ้ะ หน่อไม้ หน่อไม้ เบิ่ง หน่อไม้ โอ้ ใส่ละ โอ้ หาก็บ่เห็น พุ้น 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 พุ้นน่ะ หน่อไม้จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า หน่อไม้ โอ้ พอ พี่ พี่ พุ้นน่ะ พุ้น พุ้น หน่อไม้จ้า ซากลากอยู่พุ้น แม่นหมดเลยเด้อจ้ะ หัวดำๆ ซ่องซากลากอยู่หั่น แม่นหน่อไม้เบิดเลยเด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ้น พุ้น นี่
กำลังสิแทงโพ
กอไผ่เฮา
แม่นเบิดเลยขึ้นไป
จ้ะ เมื่อย นั่งก่อน <laughs> เมื่อย พุ้นน่ะ มีแต่กอไผ่อ้อมไปเบิด พุ้น พุ้น กอไผ่จ้ะ
สวนป่าไผ่
พุ้นน่ะ สวนป่าไผ่ พุ้นน่ะ พุ้น กอไผ่หลายอุบาทว์หลายอุเบื่อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เมื่อย นั่งพักก่อน คนก็หลายจ้า คนแท้คนว่าคนหลายหลาย นั่งพักเบรกก่อนจ้า คนหลายคักหลายแน่ พ่อแม่พี่น้องจ้า เบิ่งบรรยากาศดีฮ้ายดีขาดพุ้นน่ะ บรรยากาศดีดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า พุ้นน่ะ เห็นบ่ อากาศดีมากเลยจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า เห็นบ่ บรรยากาศดีแดดดีจ้าคุณ มาเด้อจ้ามาเก็บหน่อไม้ด้วยกันนะคะ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะจ้าพาพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บหน่อไม้มาชมหน่อไม้ป่าหน่อไม้ฝรั่งเศสเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ ไปละจ้าบ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย